ล้อเปื่อน โอเค ยังไม่ตรงยังไม่ตรงโอ้โอ จับเลยดีกว่า ชึบ มาเพื่อนๆมาขนสัตว์ใส่รถกระบะกันเอ้ยไม่ใช่รถไถกัน แล้วก็เล็กเลย สงสัยฝุ่นเยอะเลยดังเกล็กๆเลย นี่ ทีเล็ก แล้วก็หมี ตัวอะไรไม่รู้เขาอย่างใหญ่ ถอยหลังมา โอเค โกเลย อืม มันกิ๊กๆเลย เทลงเลย โอเค นี่มาดูสัตว์ของน้องโกกันเพื่อนๆนี่จาบาลี อันนี้เสือ อันนี้ทีเล็ก อันนี้สิงโต อันนี้หมี แล้วก็หมี แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้เขาอย่างใหญ่เลย
จ๊ะเอ๋ทำอะไรคะน้องโก๊ะ
น้องโก๊ะเล่นสัตว์อยู่ครับพี่แอม
นี่ดูสิพี่แอมได้อะไรมา
ว้าวมันคือรถบรรทุกนี่พี่แอม
ใช่มันคือรถบรรทุกสไตล์อียิปต์นะ
อ้าวพี่แอมมันคล้ายๆรถบ้านเราเลยนะเนี่ยทำไมพี่แอมบอกว่ามันคือรถอียิปต์
นี่มันบรรทุกอูฐ
อ๋อพี่แอมเลย่ดูว่ามันเป็นรถอียิปต์ใช่ไหม
นี ใช่แถมด้านหลังยังมีภาษาอาหรับอีกด้วย
อ๋ออาหรับอันนี้ใช่ไหมแอมเอ้ยพี่แอม
ไม่ใช่ค่ะน้องโก๊ะนั่นมันคนละหลับ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวมาขนสัตว์กัน ขนใส่เลยจ้า โอ้โหน้องโก๊ะไม่เลี้ยงดีๆแล้ว อ้าว กวาง
นี่โรย
หมดแล้วเหรอ
โรยท็อปปิ้งด้วย
ท็อปปิ้งเสร็จแล้วนี่
นี่ของน้องโก้ใหญ่กว่าพี่แอมอีกมานี่เรียงกันเป็นภูเขาเลย
โอ้โห เดี๋ยวน้องโก้ดูนะพี่จะทำอะไรให้ดู
สัตว์ร่วง
นี
ว้าว
่
มีเสียงมีไฟด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมไม่เดิน
มันเป็นเพราะพื้นตะบุ่มตะบ่ำหรือเปล่าหรือเปล่าพี่แอม
ไม่รู้สิ
ของลูกก็บ้าง นี่ อ๋อทำไมของหนูก็ไม่ติดอ่ะ เทสัตว์ออกก่อน
แต่เสียงเพลงมันมากเลยนะ
โอ้ ถ่านหายไปก้อนหนึ่ง
หนักสัตว์แน่เลย ก็ได้อยู่นะ มันหนักสัตว์มาเลยไม่ค่อยไป
โอเคมันหนักจัดเทสัตว์ทิ้งเลย
ไปไหนแล้วรถน้องโกะ วุ่นวายวุ่นวาย
พี่แอมครับพื้นอย่างนี้มันตะบุบประบ่ำลองพื้นแบบเรียบๆไหมพี่แอม
โอเคครับ มาแยกแผ่นดินเรียบร้อย นี่ไงไปแล้ว
มันหนักสัก
เพลงอย่างมัน ติดตลอด มันจะไปไหน มาครับน้องโก๊ะมาแข่งส่งอูฐให้ถึงปลายทางกันครับ
โอเคครับ
เปิดรถเลย หนึ่ง สองสามไป โอ้ ไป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  ไปไป ชนกันนะครับอยู่ด้านข้างกันเลย ถอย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 
เฮ้ยรถมันถอยอะเอ้ยรถมันก็มันถอย
พี่แอม
ไปสิไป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 
ถอยหลังกลับมาทำไมเนี่ย
มาแล้วไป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 แล้ว
ของพี่แอมไปแล้วของพี่แอมไปแล้ว
กดติดเอาติดไฟเลี้ยวติดไฟเลี้ยว
ของพี่แอมเลี้ยวกลับแล้ว ตอนนี้สูสีมากเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ no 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 no
สูสีสูสีถอยทำไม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 ไปไปไปถอยทำไมถอยทำไม
เย้ของพี่แอมชนะ
เออพี่แอมชนะน้องโก๊ะแพ้น้องโก๊ะเข้าที่สองเย้ โอเคเพื่อนๆขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบา
บายบาย
ย
เดี๋ยวปุ่มเปิดอยู่ไหนนะ
เดินไม่ไหวแน่เลย
ใช่เดินไม่ไหวค่ะ